อ่าแล้วก็มองตรงค่ะ แล้วดูอีกทีไปได้ไหมเลนที่ติดกับเรา อ่าเติมคันเร่งแล้วมองข้างหน้าค่ะต้องมองข้างหน้าเลยนะเออเติมคันเร่งแล้วอย่าไปมองข้างค่ะแล้วมองตามรถบรรทุกคันนู้นไว้แล้วปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะแล้วมองตามแค่รถบรรทุกคันนั้นไว้ เออแต่ถ้ามันไปไม่ได้นะวันหนึ่งขับเก่งขึ้นแล้วจะอยากเอาถนนเส้นนี้ค่ะก็เลาะซ้ายมาก่อนขับไหลทางไปก่อนแค่ระวังรถออกจากปั๊มแค่นั้นเอง อืมแต่ถ้าข้างหน้ามีคนจอดไหลทางมันตันจริงๆแล้วขวาก็เปลี่ยนไม่ได้หยุดนิ่งๆแล้วก็รอเปลี่ยนเท่านั้นเอง อย่ามองเลนอื่นที่ไม่ใช่เลนเรานะมองยาวไปข้างหน้าไกลๆเลยค่ะ อืมมองตามคันที่เราขับตามอยู่เห็นใครโผล่ออกมาจากปั๊มอย่างเงี้ยถ้ากันชนหน้าเขายังไม่ล้ำเส้นขาวเราได้ไปก่อน เพราะฉะนั้นถนนจริงห้ามเบรกกระทันหันนะทำได้มากที่สุดก็แค่ยกคันเร่งนะคะ อ่าแล้วไกลที่สุดที่เรามองได้ให้คิดว่าเราขับอยู่หลังบ้านเราเมื่อกี้เลยค่ะ
เฮ้ย หลังบ้านไม่มีรถ
<laughs> นี่แหละ
ชิวๆแบบนี้นะ
แล้วก็มองยาวๆไว้เออถ้ามันออกนอกเลนไม่ต้องตกใจค่อยๆดึงพวงมาลัยกลับมาถ้าขึ้นเนินนะรถไม่ไปก็กดคันเร่งเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะเวลาขึ้นเนินแล้วกดคันเร่งไม่ต้องกลัวมันพุ่งนะมันมีแรงต้านอยู่แล้วและอย่าไปสนใจรถทางขวานะคะให้ดูว่าตอนเนี้ยคันหน้าเราตรงหรือเปล่า อืมถ้ามันไม่ไหวก็คันเร่งอีกนิดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเออ เวลากดคันเร่งให้เรากดแล้วค้างไว้ถ้าไม่ไปกดอีกนิดนึงแล้วค้างไว้มันค่อยๆเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะแล้วมองป้ายทะเบียนคันหน้าไว้ เห็นไหมถ้าเรามองยาวๆมีรถบรรทุกกำลังจะออกจากปั๊มไกลๆหน่อยค่ะอ่าแล้วถ้าเขายังเคลื่อนที่ช้าแสดงว่าอนาคตเลนเราทุกคันจะเริ่มช้าลงเราก็รักษาระยะห่างจากคันหน้าตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยกระบะข้างหน้าเราก็เปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยค่ะอืมเนี่ยคันนี้ก็ขอไฟเลี้ยวมาก็ไม่ต้องมองเขาแล้วเราก็มองตรงเพราะท้ายเขาเลยหน้าเราไปแล้ว เดี๋ยวไปมองเขานะถ้ามองเขาเราจะหลบโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะต้องมองตรงไว้ แล้วดูนะอยู่ดีพี่เขาเข้าซ้ายทำไมเขาอยากเข้าปั๊มนี้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าล้อเขาไม่เคยไปเลนอื่นเราขับต่อเนื่องตามเขาไปได้ แล้วเขาปิดไฟเลี้ยวยังแล้วเขาเข้าปั๊มจริงไหม
ขับ
อ่าโอเคแล้วก็เติมคันเร่งแล้วมองไกลไปข้างหน้าค่ะ อย่าไปมองท้ายเขาแล้วนะให้มองเป้าหมายที่เราจะไปค่ะ เออ แล้วเหลือบมองซ้ายนิดนึงมีใครออกจากปั๊มไหมแต่เขายังมาไม่ถึงเห็นไหมเรามองตรงแล้วค่อยๆขับค่ะไม่ต้องเร่งหนีเขาเยอะ อย่าไปใส่ใจเขาแล้วนะถ้าใส่ใจเขาเราจะเสียเลนนะคะ อ่าแล้วข้างหน้าลงเนินแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะแต่ไม่ต้องเบรกนะก็แค่ยกคันเร่งอะค่ะแล้วก็มองตรงแต่ถ้ายังพอเร่งได้บางๆก็เร่งเบาๆแต่ตอนนี้เราหายใจอยู่ไหมคะ หายใจด้วยนะนักเรียน โค้งทางไหนให้เรามองไกลไปทางนั้นค่ะเนี่ยตรงนี้ถ้ากลัวก็ไม่ต้องเร่งค่ะแค่ปล่อยทุกอย่างแล้วก็มองเฉพาะเลนตัวเองอย่าสนใจเลนอื่นนะคะ เห็นไหมถ้ารถมันไม่ไปก็เร่งบางๆแล้วมองแค่เลนตัวเองค่ะ อย่ามองเส้นนะมองตามป้ายทะเบียนคันหน้า อ่าถ้ามันนิ่งเรากดคันเร่งเพิ่มค่ะแล้วมองยาวไปข้างหน้าเห็นไหมกดคันเร่งแล้วยังไม่ไปก็มองป้ายทะเบียนคันหน้าแล้วกดคันเร่งเพิ่มอย่าสนใจเลนอื่นนะเอาแค่เลนตัวเองนะคะอ่าคันสีส้มมาอยู่เลนเราแล้วก็มองส้มไว้อย่างเงี้ยค่ะ อ่าตัวละครจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหน้าจอทีวีเราอย่างเงี้ยค่ะอย่ามองรถข้างทางนะมองคันที่เราต้องขับตามไว้อย่ามองเส้นตรงพื้นนะคะ เออเนี่ยค่ะมองตรงมองขวายาวๆมองให้ยาวที่สุดเท่าที่เรามองได้รู้สึกตัวเองมองพื้นเมื่อไหร่ทิ้งไปเลยค่ะเนี่ยมองยาวปากซอยนู้นใครออกมานะแล้วต่อไปใครอยู่ในเลนเดียวกับเราเลนอื่นเราไม่มองเลยค่ะเนี่ยตอนนี้มันขึ้นไม่ไหวงั้นกดคันเร่งเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็มองกระบะตู้ทึบคันนู้นไว้ค่ะ อย่ามองเซเว่นนะ อ่าแล้วก็มองพี่กระบะไว้เออ อ่ะกระบะไปแล้วก็มองรถบรรทุกคันนู้นที่จอดอยู่ก่อนเพราะเส้นแบ่งเลนมันไม่มีนะคะ เออแล้วมองไกลๆดูล็อกเลนเราอย่ามองรถ บรรทุกที่จอดอยู่แล้วนะ อ่ามองแค่ล็อกเลนเราเนี่ยค่ะ
เออ
<laughs> แล้วเติมคันเร่งเติมคันเร่งเรื่อยๆเออห้ามนิ่งบนถนนจริงนะคะแล้วมองยาวไปข้างหน้าค่ะ นั่นแหละ แล้วอย่าไปมองซ้ายขวาค่ะเติมคันเร่งไปเบาๆแล้วมองยาวไปข้างหน้า
มีรถออกจากซอยค่ะ
เออเนี่ยถ้ามีระยะห่างแล้วเราก็เร่งเบาๆอย่าไปมองรถพ่วงนะถ้าท้ายเขาเลยก็คือจบเลยไม่มีปัญหาเนี่ยมันอย่างเงี้ยเขาโดนตัดหน้าก็ระวังเขาเข้ามาเลนเราด้วยข้างหน้ามีทางยูเทิร์นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยถ้าคันนี้เขามาเร็วๆใช่ไหมเราก็ยกคันเร่งแล้วมองแค่เลนเราค่ะเห็นไหมพอไฟเลี้ยวเขาขอมาแล้ว แต่ทำไมคุณนัทรู้อ่ะพฤติกรรมการขับก็จะคล้ายๆกันอย่างนี้แหละเดี๋ยววันนึงเราออกถนนบ่อยๆก็จะรู้นะคะแล้วมองตามป้ายทะเบียนรถบรรทุกคันนี้นะ เออเนี่ยค่ะรู้สึกว่าใครมาใกล้ๆยกคันเร่งก่อนแค่นั้นพอ อืมแล้วก็ระวังรถโม้ปูนนะเพราะตอนนี้เขายูเทิร์นมาเขายังไม่เลือกที่ที่จะไปเลยนะคะแต่ถ้าเราเริ่มจี้เขาก็ยกคันเร่งก่อนแต่ไม่ต้องแตะเบรกเดี๋ยวรถก็จะค่อยๆช้าลงแล้ว เออเพราะเขายังไม่มีจังหวะจะเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ มันตรงนี้เป็นทางโค้งนะเราก็มองตรงมองซ้ายไกลๆอย่ามองเส้นตรงพื้นนะหาท้ายคันหน้าให้เจอ เออถ้าไม่ไหวก็ยกคันเร่งค่ะปล่อยทุกอย่างเลยแล้วมองตามที่รถโม้ปูนไว้แต่อย่าตกเส้นซ้ายเหมือนเขานะเนี่ยมองตรงมองซ้ายไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่ามองรถขวาเด็ดขาดโค้งทางไหนมองไกลไปทางนั้นพวงมาลัยค่อยๆใช้ถ้ารู้สึกว่ามันจะกินเลนกลับมาตรงก่อน อ่าเรากินทางไหนมากไปไหม
ใช่ค่ะ
เออเนี่ยค่ะกลับมาตรงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยโค้งใหม่เพราะถ้าเราค้างไว้นานๆถ้ามือใหม่บางทีก็กะระยะยังไม่ได้เนี่ยเราก็กลับมาตรงก่อนนิดนึง เออถ้ามันจะกินกลับมาตรงก่อนอืมแล้วมองที่รถโม้ปูนไว้ อ่าแล้วคันเร่งก็ต้องต่อเนื่องให้ได้ค่ะถ้าทุกอย่าง smooth อะพวงมาลัยก็จะง่ายขึ้น อ่ารู้สึกว่ารถเราเริ่ม drop ก็กดคันเร่งเพิ่มแต่อย่ามองเส้นนะมองทางที่เราจะไปไว้ค่ะเพราะถ้าเราเบียดซ้ายเยอะมอเตอร์ไซค์เขาไม่มีเลนใช้อืม ในชั้นตอนนี้หน้าแข็งเหมือนถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วนะ อย่ามองเส้นนะเออมองรถโม้ปูนไว้
มือก็ชาแล้วค่ะ
<laughs> มองรถโม้ปูนไว้ เออ อ่าแล้วข้างหน้าเขาบอกว่าเขตชุมชนลดความเร็วอย่างเงี้ยเราก็ถอนเท้าจากคันเร่งก่อนเพราะมันลงเนินด้วยแล้วป้ายสีเหลืองด้านขวาก็เตือนว่าเป็นทางกลับรถเส้นตรงพื้นบอกให้คุณช้าลงและเจอไฟเหลืองกระพริบด้านซ้ายต้องลดความเร็วเห็นไหมถ้าแยกนี้ยังชนกันก็แสดงว่าคุณไม่ทำตามอะไรสักอย่างเลย อ่าแล้วมองแค่เลนเรานะอย่าสนใจเลนอื่นนะคะ อ่าแล้วเราก็มองทางขวานิดนึงมีใครรอยูเทิร์นตัดหน้าไหมถ้าไม่มีก็ขับของตัวเองต่อค่ะ แล้วก็อย่าออกนอกเส้นตัวเองเด็ดขาดเนี่ยมองพี่รถโม้ปูนไว้ อืมอย่าไปคิดถึงเลนอื่นนะถ้าเขาเข้ามาดูมีระยะห่างไหมถ้าไม่มั่นใจยกคันเร่งอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเรายกคันเร่งไว้ก่อนเห็นไหมคันขาวเข้ามาแล้วเขาเบรกอะค่ะเรายกคันเร่งไว้นะ อย่าเร่งเพิ่มจนกว่าจะมีระยะห่างและกว้างขึ้นเห็นไหมเขายังเบรกอยู่ อืมเพราะฉะนั้นระยะห่างจากคันหน้าสำคัญมากนะคะ เนี่ยต้องห่างแค่ไหนถ้าเป็นถนนหลักอย่างเงี้ยค่ะสามคันแทรกได้เนี่ยควรจะห่างประมาณนี้เลย ดังนั้นถ้าเขาเข้ามาแล้วท้ายเราไม่ห่างเยอะเรายกคันเร่งเลยค่ะอืมเขาจะได้ห่างออกไปเรื่อยๆเห็นไหมถนนก็เป็นแค่เส้นตรงอะค่ะนักเรียนแต่ทำไมมันถึงได้ทักษะ มันจะต้องรู้ว่าจังหวะไหนเราต้องถอนเท้าจากคันเร่งจังหวะไหนต้องเร่งขึ้นเนินอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราก็มองพี่โม่ปูนมองยาวไปอีกโอ้มีคนอยู่ในเลนเราแล้วถนนตรงยาวอ๋อแล้วมันมีขึ้นนิดนึงแล้วลงแล้วก็มีขึ้นอีกแล้วก็อ๋อเริ่มชันขึ้น เนี่ยค่ะอย่าไปมองใกล้รถเด็ดขาด เราคิดว่าเฮ้ยรถคันเราใหญ่มันจะล้นเลนไหมดูรถโม่ปูนสิคะเขาใหญ่กว่าเราตั้งเยอะพื้นที่ว่างซ้ายขวายังมีอยู่เลยเวลารถบรรทุกแซงเราอย่ามองรถบรรทุกนะยกคันเร่งไว้ค่ะ อ่าแล้วมองตรงไว้ อ่าเนี่ยค่ะอย่าไปมองเขานะมองพี่รถโม่ปูนไว้ค่ะ อย่างเงี้ยเขาแซงน่ารักเพราะท้ายห่างจากเราเยอะมาก อ่าแล้วพอเขาเข้ามาเต็มเลนปุ๊บเนี่ยค่ะก็มองป้ายทะเบียนเขาขับให้ตรงกับเขาต่อ เนี่ยมันจะวุ่นวายรถบรรทุกแค่ตรงเริ่มออกจากบ้านนะคะแล้วเริ่มบีบเลนเข้ามาแต่ตรงเนี้ยเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ รถบรรทุกที่นี่ดีกว่าพระรามสองเยอะ โอ้นุก อย่างเงี้ย ไหนเจอป้ายเหลืองๆปุ๊บต้องรีบดูเลยค่ะแต่ดูแค่แป๊บเดียวนะอย่าไปมองนาน เนี่ยก็มองตรงไว้นะคะ เนี่ยเขาบอกระวังช้างป่าอ่ะโอเคก็แค่ระวังไว้นะคะ เออแล้วก็มองยาวๆนะคะ อันนี้ซิ่งไปไหมนักเรียน
ค่ะ
<laughs> ไม่ยก
ขึ้นเนิน
อ๋อนี่มันลงหรือมันขึ้นกันนักเรียนขึ้นอยู่ข้างหน้านะนี่กำลังลงอยู่นะ แล้วก็เติมคันเร่งนะคะอ้าวพอจะขึ้นเนี่ยจะเตรียมขึ้นอย่างเงี้ยเติมคันเร่งได้ค่ะ เห็นไหมถ้ามันเริ่มนิ่งก็กดคันเร่งเพิ่มแล้วก็มองพี่รถโม่ปูนไว้เหมือนเดิมทำไมต้องมองพี่โม่ปูนไว้เพราะว่าพี่รถบรรทุกที่อยู่หน้าเราอ่ะแกไม่ได้กึ่งกลางเลนเป๊ะนะคะ เห็นไหมถ้ามันขึ้นไม่ไหวก็กดคันเร่งอีกนิดหนึ่งแล้วค้างเท้าไว้ แถวต่างจังหวัดถ้าเราตั้งข้อสังเกตนะคะตรงไหนมีไฟส่องถนนส่วนมากตรงนั้นเป็นที่กลับรถหมดเลย อ่าแต่อย่าไปมองขวานะแค่มองไปข้างหน้านะคะ เนี่ยอีกฝ้ากของถนนที่ลงไปเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าลงไปปุ๊บเห็นอะไรบ้างดังนั้นอยู่จุดสูงสุดรีบมองยาวๆเลยค่ะ เออว่าข้างหน้ามีใครจอดขวางไหมเขาช้าลงไหมรถติดยาวหรือเปล่าเห็นไหมมันบังรถได้เป็นคันๆเลยเนินเนี้ย เนี่ยพอจะลงเนินเรายกคันเร่งตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะให้มันไหลไปเองแล้วมองพี่โม่ปูนไว้ค่ะดึงเราให้ตรงกับพี่โม่ปูนไว้ อ่าอันนี้ห้ามเบรกนะพอลงมาเนี่ยค่ะไม่มีใครรู้เลยว่าเราช้าอยู่ฝั่งนี้เพราะเนินนี้มันบังหมด เนี่ยก็มองพี่โม่ปูนไว้แล้วเหลือบมองขวานิดนึงนี่มีใครรอยูเทิร์นไหมไม่มีงั้นสบายใจแล้วก็มองพี่โม่ปูนต่ออย่ามองรถทางขวานะ อ่ารู้สึกว่าชิดทางไหนค่อยๆปรับพวงมาลัยช้าๆเห็นไหมพอเราถึงทางราบอะค่ะเติมคันเร่งต่อได้เลยทำไมต้องเติมคันเร่งต่อเพื่อสะสมแรงที่จะขึ้นค่ะ เนี่ยมันเรากำลังปั่นจักรยานและอืมแล้วก็สะสมคันเร่งไว้ เนี่ยพอตอนอยู่บ้านให้ชิดฟุตบาททำไม่ได้ออกข้างนอกนี่เหยียบเส้นขาวตลอดเวลาเลยยี่สิบห้าเซนเนี่ย <laughs> โชว์โชว์ไปทีเหมือนนักเรียนทุกคน แล้วก็มองไกลๆค่ะไม่มีเขาอยู่ก็คิดว่าถ้าเขาขับอยู่ข้างบนนั้นนะคะ กึ่งกลางเขาน่าจะอยู่ตรงไหนไอ้เส้นพวกนี้มันชอบสะกดให้ตาเราไปมองดังนั้นต้องทิ้งไปให้ได้นะคะ อืมแล้วไกลที่สุดที่เรามองได้เลย ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราชิดทางไหนมากไปไหมถ้ามองไกลไปข้างหน้า
ซ้ายค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดกลัวจังหวะปรับพวงมาลัยกลัวมันจะพุ่งไปตรงอื่นนะคะก็ยกคันเร่งก่อนก็ได้แล้วค่อยๆจัดพวงมาลัยอย่างเงี้ยค่ะอืมพอลงเนินก็ยกคันเร่งเหมือนเดิมแล้วมองพี่โม่ปูนไว้ค่ะ อ่าแล้วก็มองป้ายแดงคันนี้ได้เพราะก็ตรงกับเราแล้วเห็นไหมคันใหญ่เนี่ยซ้ายขวาระหว่างเส้นเหลือตั้งเยอะเลย เนี่ยเราก็มองป้ายแดงไว้อ่าฉันเริ่มลงเนินแล้วเดี๋ยวฉันต้องขึ้นต่อดังนั้นกดคันเร่งค่ะสะสมแรงไว้ อืมเนี่ยเราก็ใช้คันเร่งไว้ตั้งแต่เนิ่น แล้วก็มองที่ป้ายแดงไว้ อ่าถ้ารถเริ่มนิ่งก็กดคันเร่งเพิ่มนะคะเดี๋ยวจะได้มีแรงขึ้นเลยอย่ามองเส้นนะมองท้ายรถบรรทุกข้างหน้าไว้ค่ะ เออนี่แหละแล้วมองท้ายรถบรรทุกไว้ อืมถ้ามันไม่ไปก็เติมคันเร่งเพิ่มค่ะ เติมนิดนึงแล้วพักเท้าไว้ แต่ห้ามยกนะคะเออไม่งั้นมันก็จะ drop ไปเลยถ้ามันยังไม่ไปงั้นเติมอีกสักนิดนึงเออสักเซนสองเซนแล้วค้างเท้าไว้อย่างเงี้ยค่ะ เออแล้วมองยาวๆไปข้างหน้าเหมือนเดิม อืมนี่แหละก็มองตามป้ายทะเบียนคันหน้าไว้นะคะ เนี่ยถ้าลงเนินอีก